10 กว่านาทีก็พอ
สวัสดีครับคลิปนี้มาอยู่ที่สวนแตงโมนะครับ
แตงโมเน่า
ครับสวนแตงโม
ขึ้นมาขึ้นมา
ต้นตอจะเป็น ตอต้นแตงโมจะใช้ตออะไรนะฟักทอง นะครับ แล้วเอายอดแตงโมมาเสียบ ถ้าใช้ ต้นแตงโมเลยอ่ะมันจะไม่โตนะครับมันมีแมลงง่ายเขาว่ากันอย่างนั้นก็เลยใช้ตอจากฟักทองแล้วก็เอายอดแตงโมมาเสียบนะครับไปดูกันยังไง ครับ เฮานี้ยาวประมาณ100 เมตรครับสวนแตงโม ว้าว ลูกใหญ่ครับโอ้โห ประมาณนี้ครับสวนแตงโมนะฮะ มาเหรอ โอเคลาไปก่อนนะครับ